แรกแรกก็ทำกินกัน พอเริ่มชำนาญจะนำขายเพิ่มอีกนิดปรับอีกหน่อย อร่อยถูกปากอร่อยถูกใจ ทำกินก็ได้ ทำข้าวก็ดี ฉันมา ทางนี้ บอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
การทำขนมและอาหารรับประทานกันเองเนี่ยนะครับนอกจากจะสะอาดและก็ปลอดภัยแล้ว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีและความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณอีกด้วย แต่ถ้าใครนะครับฝึกทำบ่อยๆ จนเก่งจนชำนาญแล้วเนี่ยลองทำขายดูสิครับ นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการเสริมรายได้ให้กับครอบครัวของคุณครับ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพันธ์ลักษณาวงศ์ครับ และก็ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์อภิญญาหวังดีนะครับ
ครับ
จากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนั่นเองนะครับ วันนี้ผมและอาจารย์ครับจะมาพร้อมกับหนึ่งเมนูนะครับ มีชื่อว่าคาราเมลคัสตาร์ด อยากถามนิดนึงครับคาราเมลคัสตาร์ดเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษยังไงครับอาจารย์
ครับ ลักษณะของเขานะครับจะเป็นไข่นะครับกับนมเราไปอบนะครับลักษณะของเขาเวลาเราตัดออกมาปุ๊บจะเนียน
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับ ทานเข้าไปจะมีกลิ่นวานิลานะครับ
อ่า
ละมุนละมุนจะคล้ายๆกับสังขยาบ้านเรา
ครับผม
นะครับ แต่สังขยาบ้านเราไม่ได้ใช้นมใช้กะทิแทนนะครับ
นุ่มๆ หอมๆนะครับ
ใช่ แต่ว่าของเขาจะเนียนกว่าสังขยาบ้านเรานะครับ
ครับผมงั้นเราเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ ด้วยการแนะนำวัตถุดิบที่ใช้ในการทำคาราเมลคัสตาร์ดกันก่อน โอ้โห เท่าที่ดูไม่เยอะ
ใช่ครับ
นะครับ เห็นอาจารย์แบ่งเป็น สาม ส่วน หนึ่งสอง
ครับ
แล้วก็สาม
อ่า
นะครับ งั้นเริ่มจากส่วนนี้ก่อนดีกว่า
นะครับ ส่วนแรกนะครับผม อ่าสำหรับสองถ้วยนี้นะครับ จะมีน้ำตาลทรายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ น้ำเปล่านะครับ
น้ำเปล่าอ่า นี่ส่วนแรกครับผม
อ่า ครับส่วนที่สองนะครับ จะมีนะครับไข่ไก่
ครับ
นะครับ นมนะครับ อันนี้เป็นนมจืดนะครับ
นม
ที่เราดื่มปกตินะครับ
ครับผม
น้ำตาลทรายนะครับ
ครับ
แล้วก็กลิ่นวานิลา
กลิ่นวานิลา
ครับผมอ่า
นะครับอ๋อ นี่คือส่วนที่สองนะครับอ่า
ครับ
นี่ส่วนสุดท้ายให้ผมเดาตกแต่ง
อันนี้จะเป็นอ่า ถูกต้องครับ
<laughs> นะครับ แยกไว้เลย ก็จะมีอันนี้ครับ
อ่า ครับ
น้ำตาลทรายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ใบมิ้นท์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีผลไม้ผลไม้นี่ตามชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตามชอบเลย ใช่ครับ
แต่วันนี้เราเลือกสีสวยมาก
อ่า
ส้มซันควิสนะครับ แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับเหลืองแดง
ครับอ่า ผลไม้ที่เราใช้เลือกทานกับคาราเมลคัสตาร์ดนะครับ
ครับ
ให้มีรสชาติอมหวานอมเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อ
เพื่อตัดรสชาติของความหวานที่อยู่ในตัวคาราเมลคัสตาร์ด
ครับผม คือตัวขนมเนี่ยจะมีรสหวานนำเพราะฉะนั้นเอาตัวผลไม้ที่มา
นะครับ ใช่ครับ ไปตัดกัน
รับประทานเคียงกันให้มันตัดกันนะครับ
ครับผม
ใครชอบอะไรก็เลือกได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ได้รู้จักวัตถุดิบในการทำคาราเมลคัสตาร์ดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะลงมือทำกันเนี่ย ต้องไปพบกับอีกหนึ่งพระเอกของการทำเมนูนี้กันก่อน
ใช่ครับ นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าต้องใช้ความร้อนนะครับ
ครับผม ครับ
ต้องเราต้อง warm เตาอบนะครับแต่ว่าเตาอบเราไม่ได้
ครับผม
warm ปกตินะครับเราจะใช้ถาดนะครับใส่น้ำและอบไปพร้อมกัน
ฮะ อ๋อ
นะครับ warm ไปพร้อมกันนะครับ
วอร์มไปพร้อมกันเลย
ใช่สาเหตุที่เราต้องใช้
ครับ
ถาดอบหล่อน้ำนี้นะครับเวลาเราสุกเราสังเกตสังขยาบ้านเราไหมเอ่ยเราไปนึ่งนะครับความร้อนที่มันเข้าไปมันเข้าไปด้วยความรวดเร็วนะครับทำให้ไข่สุกเร็วแล้วกลายเป็นฟองเป็น
ครับผมอ๋อ ครับผม
bubble ด้านใน
เร็วเกินไปครับ
ใช่ครับแต่ว่าเราอบหล่อน้ำเนี่ยคือเราต้องการให้ความร้อนค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไป
ค่อยๆเข้าอ๋อเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับถ้าสำหรับเมนูนี้ต้อง
นะครับ อ่าใช่ครับ
warm ถาดหล่อน้ำด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้การ warm เตาอาจารย์ใช้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับ
อุณหภูมินะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศา
ร้อยห้าสิบองศาอ่านี่ครับ
นะครับผม ใช่ นะครับ อ่ะ warm อย่างน้อยนะครับน้ำก่อนที่เราจะเอาไปใส่ตู้เราต้มสักนิดหนึ่ง
อ๋อ ต้มน้ำ
นะครับเพื่อลดระยะเวลาในการ warm เตาลง
อ๋อคือให้ให้อุ่นๆแล้วก็เข้าไปได้เลยครับแล้วก็อาจารย์ใช้เวลาในการ
นะครับผมใส่ลงไป ใช่ครับผม
warm แค่ไหนครับ
นะครับ warm จริงใช้จริงๆแล้วนะครับประมาณยี่สิบนาทีขึ้นไป
อ๋อ
นะครับเตาอบจะทำงานได้เต็มที่นะครับ
ครับ ยี่สิบ นาที แล้วลักษณะของไฟล่ะครับ
อ่า นะครับเราจะใช้ ตอนที่ warm นะครับเราสามารถทำให้ความร้อนทั่วถึงได้ถ้าเตาอบที่บ้านเรามีหลายฟังก์ชันนะครับมีไฟบนไฟล่างเราใช้ทั้งไฟบนไฟบ้าไฟล่างเลย warm นะครับผมอ่า
ครับผม ครับผม อ๋อครับผม ไฟบนไฟล่างเสมอกันก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับอ่า
ถ้าอย่างนั้นเตาเตากำลัง warm อยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที
ครับ
งั้นเราไปเริ่มลงมือนะครับ เตรียมส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
อ่าขั้นแรกนะครับ อาจารย์ใช้ส่วนผสมไหนก่อนครับ
อ่าอันแรกเลยนะครับเราจะทำตัวคาราเมลขึ้นมาก่อนนะครับผม
อ๋อ ครับผม
ง่ายๆนะครับเราตั้งไฟนะครับเอากระทะตั้งไฟนะครับใช้ไฟอ่อนรอจนกระทะร้อนนะครับจากนั้นเราตักน้ำตาลลงไปทีละช้อน
ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับรอจนน้ำตาลเขาละลายเริ่มละลายปุ๊บเราค่อยเติมเติมเติมจนหมด
อ๋อ อันนี้คือทำคาราเมล
ใช่ครับ
ครับผม
ครับค่อยๆโรยน้ำตาลนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ
โอ้โห
ถ้าเขาร้อนไปนะครับเรายกออกนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับ
เราต้องการให้เขาขึ้นสีนะครับ เราน้ำ ใส่ไปข้างๆได้นะครับ
ครับ
นี้จะควันเยอะนิดนึงควันเข้าตานะครับ
<laughs> ผมช่วยไหมครับ
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวรอรอละลายนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ งั้นขั้นนี้ผมว่าต้องผู้ใหญ่ทำแล้วล่ะครับ
ใช่ครับต้องถ้าเด็กๆต้องระวังนะครับ
นะครับ คาราเมลนี่มันก็หอมนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ครับ
ต้องระวังทำให้ดีๆนะครับระวังเขาจะไหม้นะครับผม
อ๋อ
เราต้องการสีเขานิดหน่อยนะครับ
ครับ ทำไมนี่ทำใหม่ลูกเดียว
ใช่นะครับเมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับเรา ไม่ต้องตกใจนะครับร้อนปุ๊บยกออกยกออกได้นะครับพอน้ำตาลเริ่มละลายปุ๊บเราเติมอันต่อไปลงไป
ครับ ครับ
นะครับอ่ะ
ชู ทีละน้อยๆเหรอครับหรือว่าทีละหมดหมด
ครับ
อีกอีกไหมฮะ
ได้ครับ
ครับ
อันนี้จะควันเยอะนิดนึงนะครับ
ครับ อย่าให้ไหม้ถ้าไหม้นี่ทำใหม่ลูกเดียว
ใช่ ใช่ครับเขาจะขมนะครับ
ครับ อ๋อ
โอเคครับอ่ะใส่มาหมดเลยครับ
บางคนเขานิยมใส่ประมาณ cinnamon อะไรลงไปด้วยใช่ไหมฮะเพิ่มความหอม
อ่าใช่ครับใช่ ครับผมอันนี้จะเป็น original ของทางฝรั่งเศสนะครับอาหารตัวนี้จะเป็นคัสตาร์ด
ครับผม
ที่แบบเนื้อเนียนๆนะครับมาจากแถบฝรั่งเศสทางนู้นนะครับ
ครับผม อ๋อ
นะครับอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปคนเขามากนะครับถ้าคนเขามาปุ๊บเขาจะตกผลึกได้
โอ้
นะครับผมปล่อยให้เขาละลายนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเอียงนะครับ
ครับ อืม ต้องใจเย็นหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ นี้เราต้องรอให้เขาขึ้นสีนิดนึงนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะ
ครับ
drop อุณหภูมิเขาโดยการใส่น้ำลงไป
อ๋อ
นะครับผม ตัวนี้เราจะใส่ไปในพิมพ์ก่อนนะครับตัวนี้จะกลายเป็นซอสด้วยเป็นสีของขนมด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
อ่านะครับ
เริ่มละลายแล้วนะฮะ
ปล่อยเขาสักครู่หนึ่งผมอยากได้สีอีกนิดนึงนะครับ
ครับ ยิ่งเขาโดนไฟสีก็จะยิ่งเข้มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมว่าคุณแม่บ้านที่ทำครั้งแรกนี่ก็ ตอนใส่น้ำตาลลงไปครั้งแรกนี่อาจจะตกใจได้เพราะว่าควันขึ้นนะครับต้องระวังนิดนึง
ใช่ครับ
ครับอันนี้คือจะเริ่มช็อกแล้ว
นะครับ ใช่ขั้นตอนต่อไปนะครับระวังนิดนึงนะครับน้ำน้ำตาลเขาจะกระเด็นนะครับเวลาทำก็หันออกไปนอกตัวนะครับ
โอ้
เต็มเลยนะครับ
โอ้
อ่านะครับขั้นตอนนี้น้ำตาลก็จะไม่เปลี่ยนสีแล้วนะครับเขาจะอยู่สีนี้สีเดิมเลยนะครับ
ครับผม อ๋อถ้าโดนช็อกแล้วเขาก็จะคงสีไว้แบบนี้เลย
ใช่ครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวผมรบกวนคุณโก้ครับหยิบพิมพ์ให้ผมทีครับ
ครับ ได้เลยครับ
เรียงบนนี้เลยครับ
อ่า
นะครับ
ต้องรองหน่อยเพราะมันร้อนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
สูตรนี้ได้กี่ถ้วยครับ
สูตรนี้ได้สี่ถ้วยนะครับสำหรับใส่ถ้วยนี้นะครับผม
ครับผม ครับผม
อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับผมดูเขาเริ่มขึ้นฟองละเอียดจากนั้นใช้ได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวตัวนี้เราเทใส่พิมพ์เสร็จแล้วเราจะพักเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ ถ้าที่บ้านไม่มีพิมพ์แบบนี้ก็อาจารย์แนะนำพิมพ์แบบอื่นๆไหมฮะ
ครับ อ่าเป็นพิมพ์สแตนเลสได้ครับผม
ครับผม
พิมพ์สแตนเลสแต่ว่าอ่าถ้าเราครั้งแรกเริ่มทำนะครับให้เป็นพิมพ์ขอบเรียบก่อน
ครับผม อ๋อขอบเรียบแบบนี้ไม่เอาหยักๆโอเคครับ
นะครับผมใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นภาชนะที่บ้านถ้าเป็นถ้วยกระเบื้องทนความร้อนก็สามารถใช้ได้
ได้ครับ
นะครับผมอ่ะได้ที่แล้วนะครับ
อ่านี่คาราเมลของเราได้เนื้อนี้เรียบร้อย
แบบนี้นะครับ อ่าครับผมจะเทใส่พิมพ์นะครับประมาณ
ครับผม
เศษหนึ่งส่วนสามนะครับนิดนึงนะครับผม
โอ้ยหอม
นะครับถ้าไม่ใช่ถ้วยทนความร้อนแตกแน่นอนครับ
แตกเลยนะครับ
โทษนะครับ
แล้ววิธีสังเกตว่าเนื้อใช้ได้แล้วเนี่ยเราต้องจับเวลาไหมอาจารย์ครับ
อ่าก็ถ้าจับเวลาจริงๆประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีก็ได้นะครับผม
ครับผมอ๋อแต่ว่าโดยทั่วไปคือสังเกตเนื้อเขา
อ่า ใช่ครับ
นะครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับรอให้เนื้อของคาราเมลนั้นเซ็ตตัวนะครับให้ได้ที่ซะก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ ครับผม
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
ในระหว่างที่รอให้คาราเมลเซตตัวนะครับงั้นเรามาเริ่มทำขั้นต่อไปกันเลยดีกว่าเริ่มจากตรงไหนดีครับ
ครับผม อ่าได้ครับผม อ่านะครับผมจะต้มนมนะครับ
ครับ
ต้มนมให้เดือดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมรบกวนนะครับคุณโก้ตอกไข่ให้ทีนะครับผม
อ่า ได้ครับ ได้เลย
เดี๋ยวใส่อ่างผสมใบเล็กเลยครับ
เอาใบเล็กใช่ไหมครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อตอกไข่ใส่ใบเล็กนี่นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ อ่า
ครับเดี๋ยวฟองสุดท้ายเอาแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ได้ครับ
อ่า
ครึ่งเดียวแล้วเราต้องตีไหมอาจารย์
ตีครับผม
โอเคครับ
อ่า
ทำไมอาจารย์ถึงเอาครึ่งเดียว
ในสูตรนะครับตามปริมาณที่เราชั่งตวงไว้นะครับผมเราใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไข่ประมาณ
ครับผม อ๋อ ครับ
ใบละห้าสิบกรัมนะครับผม
โอเค ปึ๊บ
ครับ พอแล้วครับโอเคครับ
เมื่อกี้ส่วนที่เราทำในส่วนแรกคือคาราเมลอ๋อ
เป็นคาราเมลครับ
อันนี้ก็คือ
ตัวคัสตาร์ดครับอ่านะครับ
ตัวคัสตาร์ดนั่นเองนะครับ อันนี้อาจารย์ใช้ไฟ
ใช้ไฟแรงเลยครับเราต้องการให้ให้เขาเดือดนะครับผม
ไฟแรงเลยใช่ไหมครับ แล้วเราไม่ต้องคนเลยเหรอครับ
ไม่ต้องคนครับปล่อยเขานะครับถ้าที่ที่บ้านนะครับมีเตาแก๊สที่แรงๆใช้ไฟกลางๆนะครับผมอ่า
อ๋อครับ ครับผม อ๋อ ครับ
นะครับอ่ะ
อ่าเริ่มแล้ว
เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราปิดไฟนะครับผม
ครับผม
อ่าเราผสมน้ำตาลกับไข่ลงรวมกันเลยครับ
อ่า ครับ หมดเลยไหมฮะ
ครับหมดเลยครับ
ชึบ
อ่าผมรบกวนคุณโก้ผสมด้วยตะกร้อมือทีครับอ่าครับผม
แล้วก็มือนะครับ
อ่านะครับเราไม่ต้องตีจนเขาขึ้นฟูนะครับอ่า ผมจะผสมนมลงไปนะครับขั้นตอนนี้ตอนเราเทนมลงไปปุ๊บต้องคอยคนเขาด้วยนะครับไม่งั้นไข่จะเป็นริมๆนะครับ
ครับ ครับ โอเค ปึ๊บคนใช่ไหมครับ
อ่าคนเลยครับครับผม
อ่า ชูบ
อ่า นะครับเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใส่กลิ่นวานิลานะครับ
หมดเลย
อ่านะครับ
ชุบ
อ่ะ
หอมขึ้นจมูกเลยอาจารย์
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะกรองออกนะครับสาเหตุที่เราต้องกรองเพราะว่าจะมีพวกคั่วไข่ขาวติดอยู่นะครับอ่าถ้าเราไม่กรองออกปุ๊บเราจะทานเข้าไปแล้วเราไปเจอตรงคั่วไข่ขาวครับมันจะแข็งๆกรองเลยครับ
อ๋อ ครับผม ครับ ชุบ
อีกอีกใบนึงเอามาครับ
ชุบ อ่า
นะครับ
อ๋อ มันจะมีติดอยู่ด้านบนนิดหน่อย
โอเค ครับผม
นี่ก็คือเนื้อคัสตาร์ดของเราครับผม
ใช่ครับผม
แล้วมันยัง มันยังร้อนอยู่ เราต้องทำอะไรกับมันไหมฮะ
ต้องพักไว้เขาอุ่นนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะเทลงไปในถ้วยคาราเมลเมื่อกี้
อ๋อ ครับอ้าวถ้าเทตอนนี้เกิดผลเสียอะไรไหมฮะ
นะครับ อ่า ที่เราต้องการให้เขาเซตตัวเขาจะละลายนะครับแล้วจะมาปนอยู่กับตัวคัสตาร์ดที่เราทำไว้
อ๋อ ครับผม
นะครับอ่ะ
ก็คือตอนนี้ต้องการให้เขาคลายอุณหภูมิลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้คาราเมลนั้นมันละลายนั่นเอง
ใช่ครับ ครับผมอ่ะระหว่างที่รอเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใส่ภาชนะนี้เวลาเราเทจะได้ง่ายๆนะครับ
ครับ ได้ครับ ปึ๊บ นี่
โอเคครับ
เอามารอไว้ในนี้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรารอนะครับ
อ่าครับ
ให้ตัวคัสตาร์ดของเราลดอุณหภูมิให้เย็นลงสักหน่อยดีกว่านะครับ
ครับ
ทำกินก็ได้ทำขายก็
ผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวคัสตาร์ดของเรา
ใช่ครับ
อาจารย์เราต้องรอให้มันแบบเย็นเลยหรือว่าพออุ่นๆครับ
พออุ่นๆพอครับ
อ๋อ พออุ่นๆ
อ่า
แล้วประมาณนี้ได้ยังครับ
อ่าได้แหละครับเพราะว่าถ้าเรารอให้เขาเย็นเลยเราจะเสียเวลาในการอบอีกนานนะครับผม
ได้ไหมครับ ครับผม อ๋อแล้วอันนี้คือคาราเมลที่เรานำไปทิ้งไว้ให้เขาเซตตัว
ใช่ครับ
อันนี้ได้ไหมฮะ
ได้แล้วครับผมเห็นไหมเราเราจะไม่เขาจะไม่กลิ้งไปแล้วนะครับ
โอ้ไม่ ไม่เคลื่อนไหว นะครับ นี่เป็นการทดสอบว่าใช้ได้แล้วทั้งสองอย่าง
ครับ
ขั้นต่อไปคือ
อ่าเดี๋ยวเราจะเทส่วนผสมของคัสตาร์ดลงไปในคาราเมลของเรานะครับ
ครับผม อ๋อ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะอบแค่สองถ้วยก่อนนะครับเนื่องจากเตาอบเราเล็กนะครับอ่ะ
ครับผม อ๋อ
เวลาเราเทลงไปนะครับ
ครับ
ก็นะครับเหลืออ่าให้พ้นจากขอบนะครับประมาณสักครึ่งเซนนะครับผม
ครับ อ๋อ
อ่า
นี่ จึ๊บเหลือไว้ครึ่งเซนโอเค
อ่านะครับ อ่านะครับนะครับ
อืม เอ๊ะนี่เราหล่อน้ำไว้เพื่ออะไรนะอาจารย์ครับ
นะครับเราต้องการให้ความร้อนนะครับค่อยๆเข้าไปในตัวคัสตาร์ดที่เราทำไว้นะครับอ่าถ้าเราเอาอบเลยนะครับเขาจะแห้งได้รับความร้อนโดยตรงเร็วๆนะครับ
ครับผม ครับผม อืม นะครับ ส่วนลักษณะของไฟที่เราใช้นี่ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับผม
องศาเหมือนเดิมใช่ไหมครับผมแต่ว่าระยะเวลาล่ะครับ
ใช่ครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบองศาครับ ผมคาดว่าน่าจะใช้ประมาณสักยี่สิบนาทีสำหรับเตานี้นะครับผม
ครับผม อ๋อ ครับ แล้วก็ลักษณะของไฟล่ะครับอาจารย์ครับ
นะครับเราจะใช้ไฟล่างนะครับจะไม่ใช้ไฟบนด้วยเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟบนด้วยคัสตาร์ดเราจะได้รับความร้อนและหน้าเขาจะตึงๆแห้งๆนะครับ
ครับผม อ๋อครับผม
อ่า
เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับว่าคาราเมลคัสตาร์ดของเราที่อบเสร็จแล้วนั้นจะหน้าตาเป็นยังไงครับ
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
ยี่สิบ นาทีผ่านไปผมสังเกตว่าเนื้อของคาราเมลคัสตาร์ดของเรานี่จะเริ่มแข็งๆแล้ว
ครับ
อาจารย์ว่านี่มันใช้ได้หรือยังฮะ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องลองเช็คดูครับผมอ่ะลองเอาออกมาครับ
ครับอ่าต้องออกมาใช่ไหมฮะ
ครับผมดึงดึงถาดอันนี้มาก็พอครับถาดด้านล่างครับผม
นี่เหรอครับ นี่ครับมีวิธีการทดสอบด้วย
นะครับ วิธีการทดสอบนะครับเหมือนเค้กทั่วไปนะครับผมเรา
ครับ
จิ้มนะครับมีดหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ลงไปตรงกลางแล้วยกขึ้นมาปุ๊บไม่มีเศษของไข่ติดออกมานะครับถือว่าใช้ได้ใช่ครับ
อ๋อต้องไม่ติดใช่ไหมครับ ใช้มีดหรือใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้อ้าวโห
นะครับ เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมอ่ะ
เนียบเลยครับครับอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ
ได้แล้วครับเอาออกมาเลยครับ
งั้นผมยกถาดออกเลยนะฮะ
จ้ะ
ปึ๊บ
ระวังนะครับร้อนนะครับ
ครับ อ่า
โอเควางบนผ้าเลยครับ
ครับผมนี่แหละครับคาราเมลคัสตาร์ดของเราอันนี้แต่งได้เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ยังครับผมเราต้องเอาไปให้เขาเย็นนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะวางเอาไว้ให้เขาอุ่นๆก่อนนะครับจากนั้นเราไปแช่ตู้เย็นครับผมได้ครับ
อ๋อต้อง ครับผมงั้นอันนี้ผมยกออกอย่างนี้ได้ไหม ครับชุบ
โอเคครับ
อ่า ครับ งั้นขั้นตอนนี้รออย่างเดียวครับคือรอให้เย็นนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาแต่งคาราเมลคัสตาร์ดแล้วก็พร้อมเสิร์ฟกันอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผม
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
หลังจากที่คาราเมลคัสตาร์ดของเรานะครับได้อุณหภูมิปกติแล้ว
ครับ
เราก็นำไปแช่ตู้เย็นทำไมเราต้องไปแช่ตู้เย็นด้วยอาจารย์ครับ
อาหารจานนี้เราต้องเสิร์ฟเย็น
ครับเสิร์ฟค่ำได้ไหมฮะ
นะครับผม ค่ำก็ได้ครับผมดีเลยครับทานกันหลายๆคนนะครับ
<laughs> พูดเล่นนะครับคือจริงๆมันเป็นอาหารที่ต้องทานเมื่อเขาเรียกอะไร อุณหภูมิแบบเย็นๆหน่อยใช่ไหมครับผมก็ถึงจะได้รสชาติที่ดีนั่นเองนะครับงั้นระหว่างที่รอเนี่ยนะครับเราก็มาทำในส่วนของการตกแต่งเห็นอาจารย์วอร์มเตาไว้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ อ่า นะครับตัวนี้จะเป็นทำน้ำตาลตกแต่งนะครับจะเป็นคาราเมลตกแต่ง
อันนี้ทำอะไรครับผม ทำคาราเมลอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับผมอ่านะครับเหมือนเดิมครับอ่าตั้งกระทะให้ร้อนค่อยๆใส่น้ำตาลจนขึ้นสี
ครับ อ๋
นะครับ
อ
อ่า ครับขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ
ครับ อันนี้ใช้เยอะไหมครับขั้นนี้
อ่านิดหน่อยครับผม โอเค
อ่า เริ่มแล้วนะฮะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
ครับ นะครับถ้าขอบหม้อไหม้เราไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเขาได้รับความร้อนเปลวความร้อนมันขึ้นมานะครับ
ครับ อ๋อ
ง่ายๆถ้าเราต้องการให้ขึ้นสีเราก็ปาดเอาน้ำตาลที่ยังไม่ละลายไปแตะเอาสีออกมานะครับเหมือนการผสมสีนั่นเอง
ครับผม
นะครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะเริ่มเข้มจากขอบก่อน
ใช่ครับ
ครับ อ่า
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่กลัว ถ้ารู้สึกว่าอุณหภูมิเยอะเกินไปก็เหมือนในขั้นตอนช่วงแรกๆนะครับก็
ครับ
ยกหม้อขึ้นให้พ้นไฟ
นะครับต้องดูดีๆนะครับบางทีอาจน้ำตาลอาจจะยังไม่ละลายหมดนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ระวังอย่าให้ไหม้นะครับ
ครับ
อ่านะครับ
โอ้สีเข้มสวยนี่จานทำอะไรครับนี่
สี อันนี้เดี๋ยวเราจะ drop อุณหภูมิเขานิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำลวดลายลำบากเพราะว่าเขาไม่หนืดนะครับเวลาเราเช็คเราต้องการให้เขาหนืดๆนิดนึงนะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม จะได้ประหยัดเวลานิดนึง
ใช่ครับผมอาจุ่มลงไปเลยนะครับ
นี่เรียกว่าอะไรช็อกเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับผม จุ่มแล้วยกขึ้นนะครับไม่อย่าจุ่มแช่นะครับ
ครับ อ๋อมันก็จะหนืดขึ้น
ใช่
ครับ อ๋อ
นะครับ เวลาทำนะครับคาราเมลอันนี้นะครับเขาจะมีควันเยอะนะครับ
ครับ
อ่าระวังอย่าอย่าเอาหน้าเข้าไปชะโงกหน้าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะแสบตานะครับผม
ครับผม อ๋อ
อ่านะครับ
อ่าเริ่มหนืดขึ้นแล้ว
จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งนะครับผมครับผม
ครับ อ่าอันนี้ไม่ใช้แล้วใช่ไหมครับครับ
อ่านะครับ อ่าเราให้เป็นสายอย่างนี้นะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วมาสะบัดบนภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ
นี่คือขั้นตอนของการตกแต่งนะครับ
ใช่ครับ
อ่าสวยเชียว พอแห้งเราก็จะได้แบบนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ครับ ถ้าตัวคาราเมลของเรานะครับเขาเริ่มแข็งตัวเราก็ไปตั้งไฟใหม่นะครับ
ครับ อ๋อ
ไม่ต้องตกใจนะครับ
เห็นอาจารย์นำแผ่นยางนี้มาใช้เป็นส่วน
นะครับ อ๋อแผ่น
ในการทำขั้นนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแผ่นอบนะครับผมเขาจะทนความร้อนนะครับ
ครับ
จะใช้สำหรับ แทนการทาเนยขาวที่ถาดนะครับ
อ๋อ
ปกติแล้วถ้าเป็นการทำเบเกอรี่แบบเมื่อก่อนนะครับเราต้องเอาถาดมาทาเนยขาว
ครับผม ครับ
นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ต้องใช้เนยขาวมาทาที่ถาดนะครับผม
อ๋อก็สามารถใช้แผ่นนี้ได้แต่ถ้าที่บ้านใครไม่มีอาจารย์
ใช่ครับ ใช้กระดาษไขก็ได้ครับ
อ๋อ
นะ
แล้วต้องทาเนยไหมครับ
ไม่ต้องครับผม
ครับก็สามารถทำขั้นตอนนี้บนกระดาษไขได้เลยนะครับ
ครับหรือว่าทำบนภาชนะที่เป็นสแตนเลสก็ได้นะครับ
อืม
อ่านะครับ
นี
ประมาณนี้นะครับ
่ ขั้นของการตกแต่ง
ใช่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอเขาเย็นนิดนึง
โหอาจารย์น่ารักดีนะครับวิธีการแบบง่ายๆแต่ออกมาเป็นลายน่ารักนี่แสดงว่าเราสามารถ
ครับผม ใช่
create ลายตามอย่างที่เราชอบได้ไหมเป็นหัวใจได้ไหม
ใช่ครับ ได้แล้วแต่เรานะครับผม
นะครับอ๋องั้นเด็กๆก็ทำได้นะครับขั้นนี้ไม่ยากเลยแล้วนี่เราทิ้งไว้นานไหมฮะ
ครับ อ่าแป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถทำเก็บไว้ได้นะครับไม่สามารถทำเก็บข้ามคืนได้
อ๋อเหรอ
เพราะว่าน้ำตาลเขาจะละลายออกไป
โอ้นี่แข็งแล้วเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมครับอ่า
นะครับใช่ เราจะดูว่าเขาแข็งๆนะครับทำเสร็จแล้วก็ห้ามแช่ตู้เย็นนะครับ
ครับผม โอ้
เพราะว่าน้ำตาลตอนแรกมันไม่มีความชื้น
ครับผม
ไปโดนความชื้นปุ๊บเขาก็จะละลาย
แสดงว่าต้องทำแล้วใช้เลยใช่ไหมครับอ่าแล้วขั้นต่อไปทำอะไรดีครับ
ใช่ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบจานกัน งั้นผมรบกวนคุณโก้หยิบคัสตาร์ดที่แช่ตู้เย็นให้ทีครับ
อ๋อ ได้ครับที่อยู่ในตู้เย็นนะฮะ
ครับผม
นี่โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยน
ครับ
ี่อาจารย์จะทำอะไรครับอาจารย์ warm หม้อไว้ทำอะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเอาตัวคัสตาร์ดออกนะครับ เพราะว่าเราใส่คาราเมลไว้ด้านล่าง
อ๋อ
มันเป็นน้ำตาลใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องทำให้เขาร้อนก่อนเพื่อให้เขาละลายหลุดออกมา
มาถึงขั้นตอนยากแล้วนะครับ
ครับผมอ่า
ก็คือข้างล่างนี่พอจำได้ไหมฮะเราจะมีคาราเมลอยู่ข้างล่างแข็งๆทีนี้ถ้าจะทำให้เขาร่อนตัวออกก็ต้องทำให้เขาเรียกว่าอะไรอุ่นขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้คลายตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ จุ่มลงไปในน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ
อ๋ออาจารย์ก็เลยตั้งน้ำร้อนไว้แบบนี้ครับผม
ใช่นะครับเวลาเราจุ่มลงไปอย่าจุ่มนานนะครับ ถ้าจุ่มนานปุ๊บอาหารที่เราทำให้เย็นเขาก็จะร้อนเหมือนเดิมอีก
ครับ อ๋อ
นะครับผมอ่าผมใส่ไปเลยนะครับ
อาจารย์ผมเคยเห็นเขาทำเป็นคล้ายๆแบบก้อนใหญ่ๆเหมือนเป็นปอนด์หนึ่งอย่างเงี้ยเราเราสามารถทำอย่างนั้นได้ไหม
ครับ สามารถทำได้ครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเสิร์ฟแบบกลับด้านออกมาได้นะครับผม
อ๋อมันก็จะยากหน่อย
ใช่ถ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวพอเทออกมาอาจจะเละ
ฉีกขาดใช่เละได้ครับผม
ครับอืมครับ มีวิธีสังเกตไหมครับว่าประมาณสักแค่ไหนที่แบบถึงจะเอาออกได้อะไรเงี้ย
ใช้ความรู้สึกเราแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบเอ้ย เราใส่น้ำตาลคาราเมลหนาขนาดไหน
ครับ
เราคิดว่า
อ๋อ
จะนานขนาดไหนนะครับอันนี้ของผมน่าจะประมาณสักไม่ถึงนาที
ครับผม
ประมาณสามสิบวินาทีก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับผมอ่ะ
อ๋อ ครับผม
นะครับ
ครับ
ผมรบกวนหยิบถุงมือผมเอ้ยไม่ใช่ครับอ่าผ้าเช็ดมือครับ
ได้ครับ
อ่า นะครับ ขอมีดหน่อยครับ
ครับ
อ่านะครับผม นะครับตั้งมีดนะครับเวลาออกนะครับเสียบลงไปตรงๆนะครับแล้วบิดทีเดียวนะครับ
รอบเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยร่อนแล้ว
อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
ครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาเราเทออกเราก็ยกจานนี้ขึ้นมานะครับเราเลือกมุมที่เราจะลงจานนะครับว่าจะลงตรงไหนเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะครับ
ครับ อ๋อ
ความจาน
อันนี้แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์แต่ละคนเลยนะฮะ
ใช่ครับ อ่านะครับ
โอ
เขาจะมีซอสที่เราใส่ลงไปด้วยตอนแรกออกมาด้วยนะครับ
้ ครับ
จะเป็นประมาณนี้นะครับ
โห อ๋อ
นะครับอ่าจะออกมาประมาณนี้นะครับ
น่ากินจังเลย
ครับผม
ครับ
อ่าต่อไปนะครับก็จะตกแต่งด้วยผลไม้นะครับ
ครับ
อ่า
อ่าเอาอย่างนี้
นะครับพยายามใช้ผลไม้ที่สลับสีกันนิดนึงก็ได้นะครับผมจะเรียงตรงนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม นี่คือส้มซันควิส
ครับสตรอเบอรี่นะครับ
ถ้าบางคนก็ชอบมาชอบมะม่วงสุกได้ไหมอาจารย์
ได้ครับผมเอาเอามะม่วงมาควักสกู๊ปนะครับเอาที่ตักแตงโมครับตักเป็นลูกๆก็ได้นะครับสวยดีเหมือนกันนะครับ
ครับผม อ๋อ ครับ ขั้นการแต่งนี่ก็อาร์ตใครอาร์ตมันแล้วนะครับผมว่า
ใช่ครับ
โหอันนี้น่ารักดีนะครับสีกำลังสวยเลย
ครับ
ก็มาถึงอันนี้ที่อาจารย์ทำไว้คาราเมลสวยๆเนี่ยเห็นบอกอาจารย์บอกจะใช้ไปไว้ใช้แต่ง
ครับ ใช่นะครับผมจากที่เราลงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาแกะตัวนี้ออกนะครับผม
นะครับ ครับผม อ๋อ
อ่า
อย่าลืมนะครับขั้นตอนนี้คือต้องทำแล้วใช้เลยทำทิ้งไว้ไม่ได้เดี๋ยวคืนตัว
ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับ
อ่ะนะครับก็จะหลุดมาแบบนี้นะครับ
โอ้ ครับ
นะครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราอันนี้แล้วกันนะครับ
ครับ อ๋อหักทิ้ง
ใช่ครับเราใช้มีดก็ได้นะครับค่อยๆตัดเขา
ครับผม จะจะใช้เฉพาะส่วนที่อยู่บนช้อนนะครับ
ใช่ครับเราจะสามารถใช้ส่วนไหนก็ได้นะครับผม
ครับผม อ๋อ
เดี๋ยวเรามาหักเล็มๆเขาออกนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็ระวังส่วนที่บางๆนะครับก็จะหักง่ายนิดนึงนะครับส่วนที่หนาๆก็เราก็จะหักเขายากนิดนึง
ครับ ฮะ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
มันก็จะเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยฮะ
ใช่นะครับ เสร็จแล้วผมจะเสียบลงไปตรงนี้นะครับ
อ๋อเราก็นึกตามตั้งนานว่าอาจารย์จะใช้แผ่นอันนี้ทำอะไร
นะครับ
ครับเสียบให้ตั้งๆนี่เอง โห
อ่ะนะครับจากนั้นก็เอาสะระแหน่นะครับแซมนิดหน่อยนะครับ
ครับ เสร็จแล้วครับ
อ่านะครับน้ำตาลล้มนิดนึงนะครับ
ต้องตั้งๆใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ครับ ครับ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
นี่ทำครั้งแรกถึงอาจารย์จะทำเยอะกว่าผม แต่ผมก็อดปลื้มไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะเริ่มลงมือทำนะครับสำหรับเมนูสวยๆนี้ต้องยกเบาๆเดี๋ยวล้มนะครับ ก็ลองทำดูนะครับไม่ยากเลยนะครับ ที่สำคัญสามารถที่จะนำงานศิลปะมาใช้ในการตกแต่งได้อีกด้วยนะครับ
ครับ
มีหลากหลายเทคนิคหลากหลายขั้นตอนที่อาจารย์ได้สอดแทรกเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ไว้ในการทำเมนูนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อคิดดีๆ และก็วิธีการทำคาราเมลคัสตาร์ดอันนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ อาจารย์อภิญญาหวังดีจากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครั้งต่อไปครับ ครั้งต่อไปนะครับ ผมจะมาชวนคุณผู้ชมนะครับ ไปทำอีกหนึ่งเมนูนะครับ นั่นก็คือวานิลาพุดดิ้ง
ครับ
แค่เอ่ยชื่อก็อยากทานแล้วนะครับ อยากทานเสร็จแล้วเนี่ยก็อยากชวนคุณมาทำด้วย เพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปนะครับ เรามาลงมือทำกันสำหรับวานิลาพุดดิ้ง แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วละครับ ผมณัฐพันธ์ลักษณาวงศ์และก็อาจารย์อภิยาหวังดีขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แรกแรกก็ทำกินกัน พอเริ่มชำนาญจะนำไปขายเพิ่มอีกนิดปรับอีกหน่อย อร่อยถูกปากอร่อยถูกใจ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี